สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนทางช่อง Blanc Styler นะคะ วันนี้แอนจะมาอัปเดตการไปตรวจครรภ์ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง หรือประมาณ ห้า เดือนครึ่งนะคะ มีความเสียใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายรูป ตอนที่อัลตราซาวด์นะคะ คุณหมอไม่อนุญาต ก็เลยได้เป็น ภาพอัลตราซาวด์แบบนี้นะคะ มาให้ดู ผลการอัลตราซาวด์ในวันนี้นะคะ ก็คือ มี อวัยวะที่ ค่อนข้างครบแล้วก็สมบูรณ์ในหลายๆส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บริเวณกะโหลกศีรษะ หัวใจครบทั้งสี่ห้อง มีลิ้นหัวใจ มีตับ มีกระเพาะอาหาร มีนิ้วมือนิ้วเท้าที่ครบสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของตัวแอนนั้นนะคะ ก็คือ น้ำหนักขึ้นมา หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมา ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ จนถึง วีคที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ก็คือน้ำหนักเพิ่งขึ้นมา พอขึ้นก็ขึ้นมาถึงประมาณ สามกิโลเลย ก็หลังจากที่เราไป พบคุณหมอแล้วนะคะ ก็เลย แวะไปช้อปปิ้งของของเบบีมานะคะ ที่โรบินสัน ซึ่งก็ได้มา เยอะพอสมควร ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่า ไปช้อปปิ้งครั้งนี้นะคะ ได้อะไรมาบ้าง นี่เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ของแบรนด์ Baby Moby ก็คือซื้อมาในปริมาณ ห้า ออนซ์นะคะ ถุงเก็บน้ำนมนะคะ ได้มา สอง แบรนด์ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของละมุน ต่อมาก็จะเป็นขวดนมนะคะ ขวดนมนี้ก็คือตั้งใจซื้อของ Nature มานะคะ จะเป็นรุ่นแบบ จุกนมก็คือถ้าไม่ดูดก็คือไม่ไหลนะคะ ซื้อมาถึง สี่ ขวดด้วยกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่า ก็จะมีสองสีนะคะ มีสี ฟ้าแล้วก็สีขาว อันนี้ก็จะอยู่ปริมาณ ห้า ออนซ์เหมือนกัน ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ล้างขวดนมแล้วก็จุกนมนะคะ แอนซื้อเป็นของแบรนด์คาเมล่ามานะคะ จะเป็นฟองน้ำ ชิ้นต่อมาจะเป็นผ้าห่มของแบรนด์อองฟองนะคะ ซึ่งเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะ วันที่แอนซื้อก็คือวันที่ สิบสอง กุมภานะคะ สองพันยี่สิบสอง จะบอกว่าลายน่ารักแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ผ้าห่มนี่ก็จะด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแบบไม่มีลายนะคะ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นุ่มมากๆเลยค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นผ้าห่อตัวนะคะ ก็เป็นแบรนด์อองฟองเหมือนกัน มีคือดีมากเลยนะคะ เขามีถุงให้แบบนี้เลย ถุงก็จะลายเดียวกับผ้าห่อตัวเลยนะคะ นี่เป็นน้องช้างสีชมพูนะคะ นุ่มมาก ชิ้นนี้จะเป็นผ้ารองกันน้ำกันฉี่ของเบบีนะคะ จะมีสองสีด้วยกันที่ซื้อมา ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสของผ้ารองกันน้ำก็คือดีมาก จับแล้วแบบลื่นมือนุ่มมือมากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นผ้าอ้อมใยไผ่นะคะ จากแบรนด์ Soft Lin นะคะ อันนี้ขนาดอยู่ที่ สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นผ้าอ้อมใยไผ่เป็นออร์แกนิกนะคะ ลายน่ารักมากเลย ก็คือจะมีความนุ่ม เขาบอกว่ายิ่งซักก็ยิ่งนุ่มนะคะ
ของซอฟฟินกับของอองฟองครับ เดี๋ยวมาแกะดูกัน record อยู่ไหมเนี่ย record นะ
เรคคอร์ดอยู่ค่ะ
นะครับเอาคุณแม่แกะหนะครับ มา คุณพ่อจะเป็น
อีกไซส์หนึ่งนะคะก็จะเป็น
จะเป็นบุรุษปริศนานะครับจะไม่เห็นหน้า
สามสิบคูณสามสิบ นิ้วนะคะ
ซอฟฟิน แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แบบนึง
อันนี้นะครับของอองฟองนะครับอองฟองอองฟองไซส์เท่าไหร่ถามคุณภรรยาครับ
สามสิบคูณสามสิบ เหมือนกันนะคะ
นี่ก็จะไม่ค่อยจำนะ
เป็นผ้าอ้อมใยไผ่เหมือนกัน แล้วทำไมป๊าป๊าไม่เข้ากล้องคะ
มันเป็นบุรุษปริศนาอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเข้ากล้องนะครับ
แกะไม่ออกค่ะ
ผู้หญิงก็จะแกะไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวให้สุภาพบุรุษแกะให้นะครับ นะครับเชิญครับ
<laughs> แกะดีๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวโชว์ของอองฟองอีกทีนึงนะคะ นี่
อันนี้จะเทียบกันนะครับ มันคือผ้าอ้อมเหมือนกันถูกไหม
ใช่แล้ว เป็นผ้าอ้อมใยไผ่เหมือนกัน ของอองฟองนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ ไม่มีลายนะคะ <coughs>
อันนี้เขาลองกระดาษมาด้วยนะครับ เพื่อมันได้ส่ง แล้วก็ ก็นุ่มดีนะครับ
ไหนคะ
แต่พูดถึงความแน่นของเนื้อความละเอียดเนี่ย
อองฟองดีกว่าใช่ไหม
ของอองฟองละเอียดกว่า เนื้อจะละเอียดกว่า ดูนะครับ เนื้อละเอียด ไอ้ตัวนี้เนื้อจะหยาบ เนื้อจะหยาบกว่าแต่พิมพ์ลาย แต่ว่าอันนี้เข้าใจว่าไม่ได้ลงแป้งไว้นะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะ จะยับยับหน่อยนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆกว่าเหรอ
อันนี้ก็จะลงแป้งไว้นิดนึง แต่ว่าเนียนกว่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูตอนซักอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ไปซักก่อน เอ้าจริงๆสามีไปซักให้ก็ได้นะครับ
<laughs>
โอเค ดูจากขนาด
ขนาดเท่ากันค่ะ
ขนาดเท่ากันนะครับ ขอไปใช้ได้ไหมเนี่ย ขโมยลูกไปก่อน ปลาปลาไม่มีภาชนะนะครับ
ลองใช้ดูก่อนใช่ไหม
สองอัน พ่อพ่อยึดครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเชิญคุณแม่รีวิวต่อครับ
<laughs> โอเค ก็ไปไวมาไวมากค่ะ กับการรีวิวผ้าอ้อมขนาด สามสิบคูณสามสิบ นิ้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะที่ช็อปมาใหญ่สุดในวันนี้จะเป็นเครื่องนึ่งขวดนมนะคะ ของ Camela เหมือนกัน เดี๋ยวขอจัดสถานที่ในการรีวิวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายใหญ่สุดนะคะ อย่างที่บอก เป็นเขาเขียนว่า Sterilizer and Dryer นะคะ นึ่งแล้วก็อบแห้งในตัว อันนี้ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะคะ เพราะว่าใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนที่เราใช้กันอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือท้ายสุดจริงๆ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาจากโรบินสันนะคะ ก็คือสั่งออนไลน์มาค่ะ เป็นเสื้อผ้า เป็นเซตเสื้อผ้าของเบบีนะคะ นะคะ ก็จะมีหมวกนะคะ ถุงเท้า ถุงมือ แล้วก็บอดี้สูทค่ะ หมดแล้วจริงๆนะคะกับการรีวิวของในวันนี้ ซึ่งก็ยังเหลืออีกประมาณนึงเลยนะคะ ที่ทำ Baby Checklist ไว้ว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งละกันค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ